สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 หลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าพรรคก้าวไกลซึ่งมีที่นั่งมากที่สุดในรัฐสภาไทยละเมิดรัฐธรรมนูญในความพยายามเพื่อเปลี่ยนแปลงกฎหมายต่อต้านการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอันจะกระทบต่อความพยายามในการทบทวนแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ของไทยในอนาคต ที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นกฎหมายซึ่งมีความเข้มงวดเป็นอันดับต้นๆของโลก สำนักข่าวต่างประเทศระบุว่าพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วจากการมีแนวนโยบายหัวก้าวหน้าซึ่งรวมถึงข้อเสนอแก้ไขกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอันมีโทษจำคุกสูงสุด 15 ปีสำหรับผู้ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ รายงานระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญไทยมีคำสั่งให้พรรคก้าวไกลละทิ้งแผนการเสนอการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งถือว่าเทียบเท่ากับความพยายามที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอีกทั้งยังเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยได้รับการส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางของอัตลักษณ์ประจำชาติมานานหลายทศวรรษ ทั้งนี้กฎหมายอาญามาตรา 112 ถูกนำมาใช้ในการดำเนินคดีกับประชาชนอย่างน้อย 260 คนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและยังถูกมองในหมู่ผู้นิยมราชวงศ์ว่าละเมิดมิได้ รายงานระบุว่าข้อเสนอในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลสร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมไทยอีกทั้งยังส่งผลให้ความพยายามของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อปีที่แล้วประสบกับความล้มเหลวโดยสมาชิกวุฒิสภาที่เป็นกลุ่มพันธมิตรและได้รับการแต่งตั้งจากกองทัพฝ่ายกษัตริย์นิยมของไทย รายงานระบุเสริมว่าแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะไม่มีอำนาจที่จะกำหนดบทลงโทษต่อพรรคก้าวไกล จากคำตัดสินว่าความพยายามในการเสนอกฎหมายแก้ไขมาตรา 112 นั้นเข้าข่ายการล้มล้างปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่นักการเมืองไทยบางรายระบุว่าอาจมีความพยายามทางกฎหมายในการแสวงหาการยุบพรรคก้าวไกลและการสั่งห้ามผู้นำทางการเมืองจากการแสดงจุดยืนต่อกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ สำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าคำตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถือเป็นจุดพลิกผันครั้งล่าสุดในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจในประเทศไทยที่มีมานานร่วม 2 ทศวรรษ ซึ่งทำให้กลุ่มผู้นิยมราชวงศ์กองทัพและกลุ่มนายทุนหันมาปะทะพรรคประชานิยมหรือพรรคก้าวหน้าที่ได้รับการเลือกตั้ง รายงานระบุว่าก่อนหน้านี้พรรคอนาคตใหม่ซึ่งเป็นพรรคเดิมก่อนหน้าพรรคก้าวไกลถูกสั่งยุบพรรคเนื่องจากการละเมิดกฎการให้เงินทุนหาเสียงรวมถึงคำตัดสินตัดสิทธิทางการเมืองต่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตผู้นำพรรคอนาคตใหม่และผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากประเด็นเรื่องการถือหุ้น